ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ
เด็กด้วยครับขออนุญาตดูนมให้เด็กๆด้วยนะครับ
ตัวเล็กหลวงตาให้เลยนะครับหลวงตาให้ไปดื่มเลยนะครับเนี่ยตัวเล็กเก็บไว้เลยนะครับ พี่ของเด็กนี้ไม่ต้องเก็บเด้อให้เด็กเลยครับผม ช่วยดูข้างหลังถ้ามีเด็ก เอาขนมให้เด็กเลยเด้อ
นี่เอาไปเลยนะ
สาธุสาธุกับน้ำนะครับน้ำวางไว้เดี๋ยวจะมีด้านหลังมารับนะครับ พี่เอาขนมนี่เอาให้เด็กเลยเด้อให้เด็กเลยหลวงตาท่านอนุญาตนะครับ สาธุสาธุครับ ก็สิ่งของที่พี่น้องเรานำมาถวายหลวงตานะครับ หลวงตาท่านรับแล้วนะครับเวลาเจอเด็กนะครับหรือว่าคนชรา คนท้องนะครับก็หลวงตาท่านจะให้ ได้นำมอบให้เลยนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ สาธุสาธุ นะครับวันนี้ร้อนแต่เช้านะครับพี่น้องครับ ร้อนแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ สาธุสาธุครับ พี่น้องบอกว่าถวายหลวงตารอบ3นะครับท่านได้ ตามมาเรื่อยๆนะครับ ได้3รอบนะครับสาธุสาธุครับ วันนี้ร้อนช่วงเช้านะครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับฝนจะตก
ขออนุญาตผ้าออกนะครับ
พี่เอาผ้าออกจากหัวด้วยนะครับ พี่เอาผ้าออกหน่อยนะครับ สาธุสาธุครับ
ยกครับยกถวายเลยครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
ยกครับยกน้ำเลยครับน้ำยกครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับ
ขนมตัวเล็กเอาไปกินเลยเด้อ เอาไปทานเลยครับ หลวงตาให้นะครับเอาไปเลยครับ
น้ำด้วยครับน้ำ
ถ้ามีเด็ก ที่เอาให้เลยเด้อหลวงตาท่านอนุญาตเด็กหรือว่าคนท้องได้มอบให้ได้เลยนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ
น้ำนะครับจับน้ำครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
จับน้ำด้วยจับน้ำด้วยยกน้ำ
จับไว้ครับจับน้ำแพ็คไว้นะครับจับไว้ครับหลายแพ็คจับไว้ครับสาธุครับสาธุ
สาธุสาธุ
เอาลงจากรถนะครับเอาออกจากรถนะครับ ออกจากรถนะครับ ผ้าไม่
ยกเลยยกเลย
เกี่ยวกับผ้าใส่มือไว้ครับ
เอาใส่เอาใส่มือไหมสาธุสาธุครับ
ผมไม่ได้
สาธุครับสาธุครับ
สาธุ หลวงตาท่านไม่เคาะรถนะครับพี่ <laughs> พี่น้องบางท่านก็ยังไม่ทราบเนาะว่าหลวงตาท่านนะครับไม่เคาะรถนะครับพี่น้อง ก็ถ้าเราอยากจะให้หลวงตาท่านเคาะนะครับก็มีวิธีหนึ่งนะครับก็ให้พี่น้อง เอามือไปแตะรถไว้นะครับนั่งข้างๆรถนะครับแล้วเอามือไปแตะไว้แล้วอีกมืออีกข้างก็ พนมมือขึ้นไว้นะครับพี่น้องนั่นก็หลวงตาท่านเคาะให้เรานะครับ ก็เท่ากับว่าเคาะรถให้เราด้วยนะครับพี่น้องสาธุสาธุครับ
เก็บเลยครับผมเก็บเลย
ดอกไม้เก็บได้เลยนะพี่นะครับหลวงตาท่านเหยียบแล้วเก็บได้เลยนะครับเอา เก็บได้เลยครับ
มันให้เขาเลยเอานมเนี่ย
เอาเลยครับเลยน้ำครับสาธุครับสาธุ
สาธุสาธุ
น้ำยกได้ยกเลย
ยกน้ำครับยกน้ำถวายก่อนพี่ครับ สาธุสาธุ
จับน้ำครับจับน้ำครับ
น้ำยกเลยครับน้ำยกเลย
จับครับจับน้ำไว้ครับจับน้ำ จับครับจับจับ
สาธุครับ อ๋อนี่ก็มีตัวเล็กๆนะครับมา กี่เดือนแล้วครับพี่เนี่ย1 เดือนอ๋อได้1 เดือนเนาะร้อนนะพี่นะปิดแดดไว้ครับสาธุครับสาธุครับ ก็มี คุณแม่นะครับได้พาลูกนะครับที่กำลังคลอดได้1 เดือนนะครับมารอ กราบหลวงตานะครับแล้วก็ พาลูกๆนะครับมาให้หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้นะครับเป็น มงคลนะครับพี่น้อง ก็ มีโอกาสนะครับ ที่มีโอกาสแล้วเนาะหลวงตาท่านได้ มา โปรดพี่น้องเราชาวใต้นะครับ เราก็ถอดหมวกด้วยนะครับสาธุสาธุ พี่จับยกน้ำถวายหลวงตาก่อนยกน้ำยกน้ำยกน้ำนี่ยกน้ำครับผมสาธุครับสาธุครับ ก็ เป็นถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ของพี่น้องเราชาวใต้นะครับ ที่หลวงตาลงมาโปรดนะครับ กี่เดือนแล้วเนาะพี่
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะพี่เนาะสาธุครับสาธุ2 เดือนแล้วนะครับ ได้2 เดือนแล้วนะครับ พี่น้อง ครับผมถอดนะครับหลวงตาท่านรออยู่พี่ ยกของเลยครับ สาธุครับ สาธุสาธุครับ นะครับ มีโอกาสนะครับเราก็ หลวงตาท่านมาถึงที่นี่แล้วนะครับ ถ้าเราพลาดนะครับ ก็เสียดายนะครับ พี่น้อง เพราะนานๆนะครับ ไม่รู้ว่า อีกนานเท่าไหร่นะครับ หลวงตาท่านถึงจะ ได้ลงมา โปรดพี่น้องชาวใต้อีกนะครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
จับครับจับน้ำครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
จับน้ำนะครับจับน้ำจับของจับโต๊ะด้วยครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับ ช่องใหม่ของผมเองนะครับ พี่น้อง ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสียตั้มเจนีนะครับ เป็นช่องใหม่ ฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้
จับครับจับของครับ
กับ ผมนะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง
ยกของครับยกของครับสาธุครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ